สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Ocean City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีเลยนะ แค่เข้าไปกรอก whitelist ที่ Discord นะครับ ส่วนใครที่บอกว่ามาจากช่อง JOETHz นะครับ จะได้รับกาชาปองเพิ่มไปคนละ ยี่สิบ ลูกเลยนะครับ หรือจะพูดว่ารวยตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ว่าได้นะครับ ไปแจ้งกับแอดมินที่ Discord ใต้คลิปที่ห้องติดต่อแอดมินนะครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับ จะได้รับตังค์คนละหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ในธนาคารด้วยอีก ห้าพัน นะครับ ก็คือแจกตังค์คนละ หมื่นห้าพัน นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะได้ Lamborghini คนละหนึ่งคันเลยนะครับ นี่เซิร์ฟนี้แจก Lambo ให้ฟรีเลยนะครับ แต่ Lambo คันนี้มันจะอยู่กับเราแค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะได้แบบถาวรนะครับ ต้องใช้วิธีเล่นกิจกรรมโปรโมทนั่นเองครับ แค่เราโปรโมทเซิร์ฟนะครับ หรือว่าแชร์โพสต์ของเซิร์ฟไปนะครับ ก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับ นี่ ห้าสิบ โพสต์ถึงจะได้ Lambo นะครับ ฟรีแบบถาวรเลยนะ ผมก็แนะนำให้เราโพสต์ไปตามกลุ่ม จี ที เอ ต่างๆนะครับ ครบ ห้าสิบ โพสต์เมื่อไหร่มาแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ จะโพสต์หรือจะแชร์ไปจากเพจก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วเราก็เอาหลักฐานมาบอกแอดมินที่ Discord ใต้คลิปนะครับ ติดต่อแอดมินได้ที่ห้องติดต่อแอดมินนะครับ แล้วก็จะมีรถทำงานอีกคันหนึ่งนะครับ นี่คันใหญ่ๆนะจะอยู่กับเราเจ็ดวันนะครับ แล้วก็จะมีมินิน้อยคันหนึ่งนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าชอบแลมโบมากนะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ตอนที่เราเสกรถออกมานะครับ เราสามารถที่จะซ่อมรถได้เลยนะ เบิกพร้อมซ่อมนะครับ ไม่ต้องไปอู่ช่างอีกแล้วนะครับ นี่ก็คือเสกออกมารถดูใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเราขับแลมโบโชว์หน่อยแล้วกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นจุดกาลาดภายในเซิร์ฟนะครับ นี่มันแรงนะ นี่เลย มันแรงจริงๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแรงมากๆนะครับ เพราะว่าผมลองขับไอ้รถคันใหญ่ๆหรือว่ามินิน้อยน่ะ เออ รู้สึกว่ามันขับโคตรช้าเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแลมโบนะครับ นี่เลย โอ้โห ดูดิ มันแรงสุดจัดเลยนะครับ นี่ไฟด้านหลังนะครับ โคตรสวยนี่ไง ว้าว อันนี้แจกแลมโบทุกคนนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ นี่ของฟรีทุกคนน่าจะชอบกัน <laughs> และในเซิร์ฟนี้ถ้าเราฆ่ากันมันจะมีเสียงด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเท่านั้นนะครับ อย่าไปจ้วงมั่ว นี่เลย
ฮ่าฮ่าเด็กๆไปน้อง
เด็กๆไปไอ้น้องก็คือเราสามารถที่จะกดตัว K ได้นะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ นี่มีเสียงเยอะมากนะครับ มีตะลุงคนนี้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เราลองมาทดสอบดูนะครับ เสียงตะลุงเนี่ย <laughs> ตะลุงจีน
哎呀，死了！
<laughs> แจ๋วมาเลยครับ แล้วก็อันต่อไปนะก็จะเป็นมาลีนะครับ มาดูกันนะ นี่เลย อ่ะ เป็นมาลีนะครับ กดไปที่ตัว K นะ เพื่อที่จะเปลี่ยนนะครับ ปุ๊บ นี่
เฮ้ย แตก
เฮ้ย แตกครับ จังหวะนี้ อ่ะ กดตัว K นะ นะโมอ่ะ คืออะไรวะ นะโม ลองดู นะโม ใครว่านะโม กดตัว K นะ เปลี่ยนเสียง
แม่มันจะหอมฉุย
อ๋อ นะโมนี่ก็คือมันช่างหอมฉุยนะครับ แล้วก็อันสุดท้าย วี อาร์ Soul มาดูกัน เสียง วี อาร์ Soul นะครับ ฮึบเขาให้
ง่าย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 เงือบ
<laughs> หงายเงือบอ่ะเอ้ย เจ๋งนี่นะครับเนี่ย เปลี่ยนได้โดยการกดตัว K นั่นเองครับ เพราะว่าเสียงไหนก็เท่นะครับ แต่ผมชอบนะโมนะ เท่ดี อ่ะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งเสียงนักคอม คิดถึงนะ คิดถึงนักคอม
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
และในเซิร์ฟนี้ถ้าเรากด เอฟ ห้า หรือ เอฟ เจ็ด นะ จะมีขึ้นโปรไฟล์เก็บสถิติของเราด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันดับบอกด้วยนะครับ ว่าเราอันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธด้วยนะว่าเราใช้อาวุธอะไรไปบ้างนะครับ นี่มีจัดเก็บสถิติแบบนี้นะครับ เปิดดูได้ทุกเมื่อเลยนะ และในเซิร์ฟนี้ถ้าเราเล่นแก๊งกันอยู่นะ หรือว่าเล่น story กันอยู่ระหว่างแก๊งนะครับ มันก็จะขึ้นมาในเซิร์ฟด้วยนะครับ ว่าสองแก๊งนี้กำลังตีกันอยู่ หรือว่าเปิดกิจกรรมตี war กันอยู่นะ เฮ้มีขึ้นแบบนี้เลยนะครับ สองแก๊งนั้นจะอยู่สองอันแรกนะครับ ก็อ่าถ้าสมมติว่าสองแก๊งเขาตีกันนะครับ ถ้ามีการล้มตายกันเกิดขึ้นนะครับ ก็จะนับแต้มกันนั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีหมอกับตำรวจด้วยนะครับ นี่ว่าหมอโดนตุ๋ยไปหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นระบบที่ชาวแก๊งน่าจะชอบกันนะ และในเซิร์ฟนี้จะมีกิจกรรมชิงทรัพยากรกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ถ้ากิจกรรมจะเริ่มนะครับ เราสังเกตที่ซ้ายมือของเรานะครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ถ้าเวลานับจบนะ มันก็จะ mark จุดให้เรานะครับ จะเป็นวงกลมพื้นที่สีแดงภายใน map นะ เราสามารถที่จะเปิด map ดูได้เลยนะ แล้วก็มาที่สถานที่นั้นๆแบบรีบเลยนะครับ พอเรามาถึงแล้วนั้นเราก็รีบเก็บเลยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเจอผู้เล่นคนอื่นเราสามารถที่จะไปจัดการก่อนก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ค่อยมาเก็บนะ อันนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราจะได้รับของรางวัลสุ่มนะครับ นี่ตามกล่องพวกนี้เลยนะครับ อันนี้จัดเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้ของฟรีนี่รีบเลยนะครับ ถ้ามีกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมานะ และในเซิร์ฟนี้จุดเกิดของเรานะ จะมี quest ให้รับด้วยนะครับ มันจะเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ตัว E นะครับ นี่เลยมันจะมี quest ให้เราได้ทำนะครับ แล้วเราจะได้รับของมานั่นเองครับ เราก็เลือกเอานะว่าอยากได้ตัวไหนนะครับ อย่างเช่นอะไรดี อ่า ฟาร์มไก่ครับ ฟาร์มไก่ให้ได้ สามพัน นะ สามพัน ตัวเลยเหรอคุณป้าช่วย อ่ะ รับ quest ไปนะครับ กดรับแบบนี้เลยนะครับ กดรับแบบรัวๆนะครับ แล้วเราก็ไปทำตามนั้นก็ได้นะครับ นี่เลย นี่ เราหยุด quest ก็ได้นะครับ แบบนี้เลย แล้วมันก็จะขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ และให้เราทำตามนั้นนะครับ อย่างเช่น ฟาร์มไม้ให้ได้ สามพัน นะ ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ครบตามจำนวนเราจะได้อะไรใช่ปะ ก็คือเราจะได้ของ drop นั่นเองครับ จะเป็นของรางวัลใน quest นะครับ แต่แอดมินยังไม่ให้บอกนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นของดีแน่นอนนะ เพราะว่าเราทำตั้งเยอะนะ สังเกตดูนะ เราทำตั้ง สามพัน กว่าอันนะ บางอันก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เพราะว่าเป็นการจกปูนนะ อ่ะ ก็คือมันน่าจะเป็น quest ที่ยากนะครับ และถ้าทำเสร็จมันน่าจะได้ของดีมากๆเลยนะครับ ลองไปทำดูแล้วกันนะครับ และงานในเซิร์ฟนี้มีเยอะมากนะครับ เราลองสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้าไปในจุดงานนะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานโปเกมอนนะครับ มันจะมี รูปฮิโตคังเงะขึ้นมานะครับ ก็คือมันจะให้เราได้รู้นะครับว่าตอนนี้เรามาที่งานนั้นๆแล้วนั่นเองครับนี่สมมติว่าเราไปที่งานเก็บกล้วยนะประมาณนั้นนะครับ มันก็จะมีรูปกล้วยขึ้นมาประมาณนั้นนะครับนี่แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับมีเก็บแบต auto ด้วยนะครับนี่เลยง่ายๆเลยนี่ไงมันก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับเซิร์ฟนี้เล่นง่ายนะครับ ถ้าเราจะหยุดนะก็แค่กดไปที่ตัว X เท่านั้นนะครับนี่เลยและต่อไปก็จะเป็นเหมืองแร่นะ ถ้าเราวิ่งเข้าไปนะครับ มันก็จะมีรูปเพชรขึ้นมารอดูนะฟึบฟึบฟึบนี่เห็นปะมันก็จะมีรูปเพชรสีแดงขึ้นมานั่นเองครับ นี่เพชรในเซิร์ฟนี้นะครับ อย่างเฟี้ยวเลยไม่ใช่สิเขาเรียกว่าแร่นะครับ <laughs> นี่ไง แล้วก็มากด auto ตรงนี้เลยนี่กด auto ตรงนี้ครับ มันก็จะเก็บให้เราแบบอัตโนมัตินั่นเองครับเซิร์ฟนี้เล่นง่ายครับ อย่างที่บอกไปนะ มาเล่นเถอะครับ คนเล่นเยอะนะเซิร์ฟนี้นะ นี่เลย มาเล่นเถอะนะ ผมจะได้มีงานบ่อยๆนะครับ <laughs> นี่เลยเซิร์ฟนี้เฟี้ยวมาก และต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่นงานชิวๆกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นงานตกปลานี่แหละนะครับ นี่งานตกปลานะเราสามารถที่จะเช่าเรือได้นะครับ จากชายฝั่งนะแล้วก็ขับมาตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่แนะนำให้ว่ายมานะครับ เพราะว่าน่าจะเมื่อยนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับนี่ตอนนี้เราก็มาที่เกาะตกปลาแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ นี่มีปลากระโดดด้วยนะครับ น่าจะเป็นปลาในตำนานเนาะตัวเบ้อเลยนะครับ นี่เลย เรามาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงหัวของผมนะครับ มันจะมีอ่าเป็นเหมือนเอ่อแฟชั่นผู้เล่นใหม่นะครับ อันนี้ก็แจกให้กับทุกคนนะครับ สามารถที่จะใช้ได้ในกระเป๋าเลยเนาะแต่ว่าการตกปลานะครับมันง่ายเหลือเกินนะครับ แค่เรามีเบ็ดกับเหยื่อเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็มาตกตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็รอกดปุ่มตามที่มันบอกนะครับ เราก็จะได้ปลามาแบบง่ายๆเลยนะ หรือว่าจะพิมพ์บอกเพื่อนก็ได้นะครับ ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ในหัวของเรานะ เออ อันนี้ทำได้หมดเลยนะครับ และสำหรับระบบงานในเซิร์ฟนี้นะครับ จะมีเลเวลด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังในระหว่างที่ผมกำลังทำงานนะครับ เดี๋ยวเราทำงานแบบ auto ไปเลยแล้วกันนะครับ และตอนที่เราทำงาน auto นะครับ มันก็จะเก็บให้เราอัตโนมัติใช่ปะเราลองสังเกตที่ขวามุมล่างนะครับ มันจะมีเลเวลอยู่นั่นเองครับ ถ้าเราทำงานไปนะเลเวลตรงนั้นนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนที่เราอัพเลเวลนะเราจะได้ของรางวัลด้วยนะครับ ก็คือของรางวัลนี่มันจะ drop ให้เราตอนที่เราเลเวลสิบนั่นเองครับ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ของดีมาเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเลเวลประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ ประมาณนี้นะ มันจะมีของตีอาวุธให้เราด้วยนะครับ มันจะ drop ให้เรานะครับ ตอนที่เราอัพเลเวลเนาะ แล้วก็เลเวลที่สูงสุดนะครับ ก็จะเป็นเลเวลหกสิบนั่นเองครับ เลเวลหกสิบนี้จะแจกรถกิจกรรมเลยนะครับ แอดมินบอกว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นรถเท่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนที่เราไปขายของนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ งานเก็บข้าวโพดนะครับ และงานเก็บข้าวโพดตรงนี้นะเราจะต้องนำมา process กับตะลุงหัวโล้นคนนี้ด้วยนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นการ process นะครับ กดตรงนี้ด้วย นี่ไง กดเลือกข้าวโพดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กด process ตรงนี้นี่เฮ้พิธี process ในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวมากนะครับ และหลังจากที่เราทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ เราก็มารับผลผลิตของเราก็คือเงินนั่นเองครับ นี่และรถที่เราจะได้มา โอ้โห ขับเลยไปนิดนึงนะครับ อยู่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เลย มันก็จะมีตะลุงคนหนึ่งที่รอรับเราอยู่นะครับ และรถคันนี้นะครับจะเป็น Aston Martin เองครับ และนี่แหละก็จะเป็นรถของคนที่ได้เลเวลหกสิบนั่นเองครับ ถ้าเราได้เลเวลหกสิบนะ เราจะได้รับ Aston Martin ตัวนี้เข้าไปอยู่ในตัวของเราแบบถาวรเลยนะครับ นี่รถนี้เฟี้ยวมากนะครับ รถนี้โคตรสวยเลยนะครับ นี่เลย และจุดขายของเราจะอยู่ตรงด้านในเลยนะครับ กับตะลุงคนนี้นี่เลย เราก็กดตัว E นะ แล้วก็ขายของกับตะลุงได้เลยนะครับ นี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะ ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟกันเยอะๆนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม นี่ map สวยมากนะครับ ยามค่ำคืนนะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม